สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครับ Daniel จะมาพูดถึงการใส่จัดแสงเนาะการจัดแสงภาพนะครับ ปกติครับเวลาเราได้ภาพออกมาเราก็อาจจะได้ภาพที่ render สุดแล้วออกมานะครับ render ออกมาแล้วจัดแสงแล้วรู้สึกว่ามันจืดๆแบบนี้เนาะทีนี้เนี่ยมันก็มีวิธีการจัดการหลาย ๆ แบบครับ วิธีวันนี้ที่ Daniel จะแนะนำครับเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือใส่ฟิลเตอร์ให้ภาพเขาเลยนะครับ ภาพเราเนี่ยสามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์ได้ เห็นไหมว่าแสงมันมีความต่างออกไปนะครับ mood ของห้องมันก็เปลี่ยนไป เห็นไหม contrast จริงๆ 2 ภาพนี้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะ มีความ contrast เยอะขึ้น หรือว่าแสงที่มันเป็นจ้าๆแบบ fluorescent แบบนี้นะครับ หรือเป็นแสงแบบนี้นะครับ ปกติครับเราสามารถทำได้ โดยการที่รอให้เขา render เสร็จแล้วเราค่อยไปปรับใส่ฟิลเตอร์เขาทีหลังนะครับ แต่วิธีการวันนี้ครับ เราจะทำโดยที่เรามาลองทำตั้งแต่ในหน้าของ render อย่างนี้เลยนะครับ เราอยู่ในหน้าของโปรเจกต์เนาะ ถ้าเราอยู่ในหน้าของโปรเจกต์ เราสามารถกดที่ Image and Video เข้ามานะครับ กดที่ Image and Video เข้ามา แล้วเราก็จัดมุมเข้ามานะครับ อันนี้เป็นล็อกมุมเขาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดมุมประมาณนี้ครับ สิ่งที่เราทำได้นะครับ เราไปที่ Real Time Render ตรงนี้นะฮะ Real Time Rendering ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Add to ครับ ตรงนี้ถ้ายังว่างๆอยู่กด Add to นะ หรือถ้าเกิดว่ามี ตัวที่จัดแสงไว้ก่อนหน้านี้ แล้วอยากใส่ฟิลเตอร์เขาสามารถกด Edit ตรงนี้ได้นะครับ เขาก็จะเด้งมาหน้าที่ตัวที่เป็น Real Time Rendering นะครับ ทีนี้หน้า Real Time Rendering เนี่ยครับ เราก็จัดแสงปกติเลยครับ ปกติตัว Real Time Rendering เนี่ยเขาจะมีกรอบเล็กๆ แบบนี้ขึ้นให้นะครับ เพื่อที่จะ preview ตัว render ให้เราเห็นนะครับ เราสามารถขยายเขาได้นะครับ ทีนี้เขาก็จะทำการ render แบบคร่าวๆครับ ให้เห็นค่าแสงอย่างง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ take time แล้วแต่ว่าจะนานมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วแต่ ความเร็วอินเทอร์เน็ตเราด้วยนะครับ ทีนี้ครับตัวหน้านี้ครับเขาจะมีเอฟเฟกต์นะฮะ ไปที่แท็บ Effect นะครับ ตัวนี้ครับปกติเขาจะถูกปิดอยู่นะครับ ตัว post processing ก็คือการ add filter ทีหลังนั่นเอง การมาเติมค่า filter ทีหลังนะ ถ้าเกิดว่าเรา render ออกมาสีภาพที่ได้มาก็จะจืดๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะปรับค่าข้างล่างเขาได้นะครับ ถ้าเราชำนาญนะ ถ้าใครไม่ชำนาญภาพออกมามันก็จะหลอกตาพอสมควร ก็ระวังในการปรับนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากปรับตรงนี้เลยครับ เรามีสีที่เป็น standard ขององค์กรอยู่แล้วนะครับ ทางทีมดีไซเนอร์เขาเตรียมไว้ให้เราอยู่แล้วว่าอยากจะใช้ค่า LUT ยังไงนะครับ เราสามารถปลดฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ปึ้งนะครับ แล้วเรากด replace ครับ ตัว back ของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัว standard นะครับ ตัวนี้สามารถปรับสเกลขึ้นลงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับให้เขา ลงมาเนาะอย่างชัดๆเลยถ้าเกิดว่าปรับเป็นแสงโทนร้อนนะครับ อันนี้เป็นตัวฟิลเตอร์ของ Coohom เขามีไว้ให้นะ เป็นแสงโทนร้อนนะครับ ภาพที่ออกมาจะมีความร้อนขึ้นนะฮะ แสง cool นะครับ ตรงนี้ก็จะมีความเย็นขึ้น หรือแสงอุ่นๆ แสง warm ๆแบบนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรามีขององค์กรเราเองครับ เราสามารถมาอัปโหลดตรงนี้ได้นะครับ ใน Enterprise เนี่ยเราใน Account หนึ่งเนี่ยสามารถอัปโหลดได้ถึง 10 ไฟล์นะครับ ตัวอย่างเช่น Daniel อาจจะมีไฟล์ Wave ตัวนี้นะครับ ของเดิมเนี่ย Daniel เคยใช้ของสีนี้อยู่ละ เป็นสีประจำองค์กรเลยนะครับ ก็สามารถใช้แบบนี้นะครับ เลือกเสร็จแล้วกด Save นะครับ กด Save เสร็จแล้วครับ เขาก็จะเด้งมาหน้าเดิมของเรา แล้วเราก็ทำการ Render นะครับ Render ออกมา เราก็จะได้ภาพที่มีการใส่ฟิลเตอร์เรียบร้อยแล้วแบบนี้ครับ ยังไงอย่าลืมไปลองเล่นกันแล้วก็feedback Daniel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ